เฮ้ยไอนายบอกว่าหนูหนูบอกว่าสวนเบญหนูสวนเบญจกิติไอบอกว่าไม่ใช่
ว่าไง
<laughs> สบายดีกล้องไหม
อ่ะสบายสบายสบายดี
<laughs> ร้อน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับผมนะครับบาโบโซล่าเสียงแค่ล่าพี่น้องเลยนะฮะตอนนี้อยู่ที่นะฮะ อ่าสวนสิริกิติ์เนาะพี่น้องเนาะโอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่าทางเดินนะฮะ ออกกำลังกายนะฮะของผู้ที่มาใช้ สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ มองไปทางด้านหน้านะครับจะเห็นตึกที่มี รูปทรงแปลกตานะครับ มองผ่านบึงน้ำลอดไป ตึกสูงใหญ่ บนถนนรัชดา แล้วก็จะมองไปทางขวาจะมองเห็น โอ้โหน้ำพลุนะฮะน้ำพลุที่ กำลังเร่าร้อนในตอนนี้ครับอากาศนะฮะ ดอกไม้ที่สวยงามครับท่านผู้ชมครับนะฮะ อ่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อ เพราะว่าตรงนั้นมัน
จะมีที่ไหนนะครับถ้าเป็นบ้านบ่าวโบนะฮะจะไม่มีนะครับ สวนแบบนี้นะครับหรือว่ามีแต่บ่าวโบไม่เคยเห็นนะครับเอาที่บ่าวโบเคยเห็นก็แล้วกันนะครับจะไม่มีผู้คนมานั่งนะฮะ มานั่งแบบนี้นะครับ ตอนนี้บ่าวโบก็จะเดินไปตรงด้านหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาตินะฮะสิริกิติ์นะครับท่านผู้ชมครับ บอกได้เลยว่าอลังการมากนะครับก่อนหน้าที่บ่าวโบถ่ายคลิปนะจะถ่ายจากตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นแล้วก็เดินวนไปทางด้านขวาฝั่งนั้น คือจะบอกได้เลยว่านี่ฮะ มันอลังการหลายพี่น้องเลยนะฮะอลังการมาก เดี๋ยวบ่าวโบก็จะไปตั้งต้นนะฮะฝั่งตรงที่เป็นลานฮอนะฮะ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะฮะวันนี้ก็จะมีนัดกับ น้องสาวเนี่ยน้องสาวสาวลาวนะครับจะมี วันนี้ก็จะมีน้องสาวนุ่นนะครับที่ติดต่อบ่าวโบมาครับ จะมองเห็นแสงแดดนะฮะที่กระทบกับ หน้าบนหน้าน้ำนะครับ อยากจะบอกว่าโชคดีแค่ไหนนะครับประเทศไทย โอ้โหมีสถานที่ที่บอกเลยว่านะครับเป็นไฮไลท์แล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ บ่าวมุกเองก็อยากให้ เอฟ ซี นะครับพ่อแม่พี่น้องที่ไม่เคยเห็นนะครับมาสักครั้งหนึ่งนะครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับนำเสนอในสิ่งแต่แต่สิ่งดีๆนะครับส่วนตัวครับ ก็จะมีทาง จักรยานด้วยนะครับ แล้วก็จะมีจุดทางคนข้าม ของนี้ก็จะเป็น เหมือน โรงงานยาสูบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เดินไปหาน้องก่อนนะครับ นัดน้องเอาไว้ตรง ฝั่งที่ เป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงยังไม่พบค่ำนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกวิววิวหนึ่ง บรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศอีกหนึ่งโมเมนต์ ฝั่งนี้ครับก็จะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอเจอน้องแล้วตอนนี้เจอน้อง น้องแก สบายดีน้อง
เฮ้ยไอไหนบอกว่าหนู
ว่าไง
บอกว่าสวนเบญหนูสวนเบญจกิติไอบอกว่าไม่ใช่ มันสวนเบญจกิติ
ไม่ใช่สวนสิริกิติ์ ถ้าเบญจกิติก็จะเป็นตรง อีกสวนหนึ่งจะมีสวนเบญแล้วก็จะเป็นสวน
อันนั้นสวนเบญสิริสิริสวนเบญสิริอันนั้นคือสวนเบญสิริอันนี้
อันนี้อันนี้คือสวนสิริกิติ์
สวนเบญจกิติ ก็คืออันนี้
อ่าโอเคโอเค
เอา
อ้าวนี่ <laughs> เดินทางไม่ได้สายนี่น้อง
อ่าหนูเดินทางมาจาก มาจากไหนนู่น
เอาให้ผู้ใดเนี่ยคือแว่นตาดำ
<laughs> ร้อน เดินทางมาจากพระรามเก้า ไม่ใช่พระรามเก้า ล่าสุดกล้องจะชนกันแล้วหนึ่ง
กล่องไม่ได้ตามกันแตกเลย
ร้อน หนูอายก็จะซูมหนูหลาย
ขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นหนาแดงหนาแดงขึ้นหนาดำนี่
อายก็จะซูมหนูหลาย หนูยิ่งแบบ
เอ๊ะพากันเดินทางมาแต่ไสเนี่ย
พระรามเก้า
ที่มากับไผมาแนะนำให้เบิ่งรู้จักแหน่มากับผู้ใด
นี่ไง
สิหอบผ้าหนีตามผู้ใดเนาะนี่เนาะ สิหอบผ้าหนีตามผู้ใดเนาะนี่เนาะ
อายบ้านเอง
ของไผนี่ของของโตตินาง
ของนางนุ่นนางที่ห่อไปหนีตามผู้ชาย
อะติ เอาเด้อผู้ใดผู้ใด
จีนีตามผู้ชาย
ผู้ใดที่ที่โสดก็ก็ทักหาน้องนุ่นได้เด้อ
เออ
มาแต่ไส
มาแต่เอ่อเซ็นทรัลพระรามเก้า
บ่ได้เฮ็ดงานติมื้อนี้
เอ่อหยุดจ้าพอดีหนูเอ่อไปสมัครเรียนกศนมาจ้า
โอ้โหเป็นแนวใดเป็นแนวใดดีบ่
อ่าดีนะแต่ว่าด้วยความที่ตอนที่หนูโทรไปอะล่าสุดหนูโทรก็คือ นานแล้วแหละหนึ่งเดือนที่แล้วหนูก็เลยบ่ได้เตรียมเอกสารอีหยังขนาดนั้นหนูคิดว่ามันไม่ได้ใช้วุฒิการศึกษาของของที่ลาวด้วยอย่างประมาณนี้นะหนูก็เลยบ่ได้ให้พ่อกับแม่ถ่ายมาให้อะเดี๋ยวหนูค่อยไปสมัครใหม่อีกทีหนึ่งหรือไม่ถ้าบ่ทันก็อาจจะหลังจากที่หนูลงมาจากลาวก็คือแบบค่อยไปสมัครใหม่วันที่น่าจะประมาณวันที่สิบแปดนี่แหละเดี๋ยวค่อยไปสมัครใหม่อีก
โอ้ โอ้เป็นเรื่องดีเด้เป็นความรู้เด้เอ๊ ว่าแต่ คนบ้านเราเพิ่นให้ให้เรียนอยู่ติ
เอ่อให้เรียนเพิ่นบ่ได้จำกัดนะเพิ่นแบบเอ่อต่างชาติคือแบบต่างชาติหรือว่าต่างด้าวคืออย่างหนูเนาะเอ่อมาเข้างานที่ประเทศไทยก็คือสามารถแบบอ่าไปสมัครได้ไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อพม่าไทยใหญ่อย่างเงี้ยอุ๊ยซึ่งหนูลงคลิปไปอุ๊ยหนูเห็นแบบ
อะติ
เฮ้ยคนแบบมาดูเยอะมากเลยต้องขอบคุณแบบพี่ๆทุกคนเลยนะแบบว่าบางคนเขาเจ้าก็มาแนะนำว่าเฮ้ยแบบดีนะแบบ การเรียนการศึกษาที่ประเทศไทยอย่างแบบยังถ้าเราเรียนหรือว่าเราจบไปอิหยังอ่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเงี้ยบางทีอาจจะได้แบบ เอ่องานที่แบบเงินเดือนหลายกว่านี้อย่างจั่งซี้นะ
โอ้โฮเป็นเรื่องดีเนาะเป็นเรื่องดีเสียดายแตงอ่อนบ่นัดบ่นัดอ้ายไปนำเด้
เนาะ
โอ้ยเอาจั่งซี้เอาจั่งซี้มื้อนี้มาผู้เดียวบ่หรือมากับผู้ใด
อ่ามากับน้องสาวจ้ะนี่
น้องสาวอีกแล้ว มามามีเผื่อมี เอฟ ซี อยากจะรู้จัก
น้องสาวอ่านุ่นมากล้องหน่อยลูก <laughs> สบายดีกล้องไหม
สบาย สบาย สบายดี
แนะนำตัวแหน่ชื่อว่าแนวใด
ชื่อนุ่นเด้อ อายุสิบแปด
ฮะ
เออบอกค่อยเดี๋ยวว่าดังๆนี่ล่ะ
ชื่อนุ่นเด้อ อายุสิบแปด
สาวนุ่นติน้อง
แม่นุ่น
เป็นน้องสาวอีหลีบ่
อ่าลูกพี่ลูกน้องจ้ะ
ลูกพี่ลูกน้อง
แม่น
ติ มื้อนี้คือได้มาพ้อกันล่ะ
เอ่อพอดีนางหยุดทุกวันจันทร์เด้ล่ะ
หยุดทุกวันจันทร์ต
แม่นิ แล้วหนูก็คือแบบว่าเอ่อไปสมัครเรียนกศนด้วยก็เป็นวันจันทร์เนาะซึ่งวันนี้ก็คือเป็นวันแรกที่เขาเจ้าเปิดรับสมัครนักนักนักศึกษาแบบเออนั่นแหละ
โอ้โฮเป็นเรื่องดีเนาะมื้อนี้เราได้มาพ้อน้องสาวหล้าน้องนุ่นอายุสิบแปดติน้อง
แม่นโดย
โอ้บ้านเดียวกันบ่
อ่าบ้านเดียวกันเป็นญาติกัน
บ้านเดียวกัน
แม่นจ้ะ
ว่าแต่น้องเคยมาจุดนี้จักเทื่ออยู่บ่
บ่เคย
บ่เคย
บ่เคย อันนี้เพิ่น
มาครั้งแรก
อันนี้เพิ่นแบบว่าตื่นเต้นแบบเวลาเจอคนแปลกหน้าจั่งซี้นะ
อ๋อติหน้าแปลกหน้าแปลก
หน้าแปลก
น้องน้องเข้าไปข้างในหรือยัง
ยัง ยังบ่เคย
ยังติ โอ้โฮมื้อหน้าอ้ายสิพาเข้าไปเด้อมองไปฝั่งนี้เห็นอิหยังแหน่
โดย เห็นมุม เห็นตึก
เห็นตึก
แล้วก็เห็นน้ำน้ำ
เห็นน้ำ
น้ำ เขาเรียกว่าน้ำหยัง
น้ำพุ
น้ำพุแล้วก็
น้ำพุติ
มีอะไร
พุน้ำ <laughs> หนูตอนนั้นพุน้ำ <laughs>
น้ำพุพูนะ
เขาเขาเรียกว่าอะไร
อันไหน
ใช่
อันนี้เขาเรียกสกายวอล์ก
อันนี้จะเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์สำหรับผู้นำนะครับผู้นำที่เขาจะเดินเข้าไปศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฝั่งนี้นะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้คือจะเป็นผู้นำระดับโอ้โหประเทศเลยนะแต่ก่อนจะมีการจัดงานประชุมแห่งชาติตอนนั้นนะอาเซียนนะ
อุ้ย อุ้ย
จัดที่นี่แหละ
เฮ้ย
อันนี้ก็จะเป็นลานเฮลิคอปเตอร์ใช่เฮลิคอปเตอร์ก็จะมาจอด
จริงเหรอ
แบบ
ตรงนี้แล้วก็จะเดินเข้ามาฝั่งนี้
งามแรงแบบเห็นแล้ว
ตอนแรกหนูคิดว่ามันเป็นแค่ที่ที่แบบว่าเขาจะเอาแบบเอาไว้แบบว่าอ่าถ่ายรูปเฉยๆนะหนูไม่ได้คิดว่าเป็น
อืม
ที่จอดอุ๊ยเป็นความรู้ใหม่ของหนูเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ
ก็จะมีแนวนะนะ อย่างที่อายบอกว่า
อ๋อ
ตู้ตรงยางมาฝั่งนี้แตงอ่อนต้องมาฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็เลี้ยวขวามาฝั่งซ้ายมือแตงอ่อนนี่ก็จะเป็นคือไฮไลท์เลยตรงนี้ที่บอกนี
ตรงนี้เหร่ออ๋อ
แม่ ค่ำๆกว่านี้ก็จะเป็นวิวที่สวยมากไม่ต้องไปไกลถึง ยุโรปฝรั่งเศสประเทศไทยก็ม
เนาะฟีลแบบ
ี
สุดยอดมากเลยสวยแบบคล้ายๆแบบเนี่ย
เอ้าแสดงท่าแบบตื่นเต้นตื่นเต้นให้อายเบิ่งแน่
<laughs> มันก็บ่
หนึ่งสองสาม
โอ้ แบบตื่นเต้นมาก <chuckles>
เอ้ย แบบว่าเฮ้ยตื่นเต้นมาก
พอแล้วไหม
ยังแอบแบลแอบแบลอยู่เนาะ
เออนางตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะ
เอ๊อยากรู้จัก น้องหลาน้องนุ่นเนาะอีกหลายๆอย่างก็จักสิได้คุยกับเว้าจ้ากับน้องอยู่เนาะ
เนี่ย
มื้อนี้ได้มาพ้อกันใหม่ๆก็บ่ได้รู้จักเลยว่าสิได้มาพ้อแตงอ่อนแต่แตงอ่อนก็มีเซอร์ไพรส์ให้อ้าย
เอ้
อ้ายก็เลยสิได้มาพ้อน้องนุ่นดีแล้วจะได้รู้จักกันและจะได้นำเสนอเรื่องราวของน้องนะ
ย
อืม โดนแล้วไปมาไทยเนี่ย
มาได้ประมาณปีกว่า
ปีกว่า
ปีกว่าโอ้
ปีกว่า
มองหน้าของน้องยังมีเรื่องราวที่อยากจะ อยากค้นหา
แอ
อยากจะรู้อายบ่นี่อายบ่
บ่ บ่อาย
บ่อาย
เดี๋ยวเด้อโสดหรือมีแฟนนี่
โสด
เอาเอาดังๆเนี่ย
โสด <chuckles>
สเปคในดวงใจนี่มีบ่
ก็จั่งใดก็ได้
จังไดก็ได้
โดย
ขาเป๋จังสิเอาบ่
ค่ะ
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อขอโทษเด้อ
บ่ <chuckles>
เอาบ่ได้บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าเว้าหยอกน้องซื่อๆเด้อ
ไม่แบบ
เอ้าก็ได้พ้อกันแล้วเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้านในก็จะมีการจัดแสดงสินค้าแล้วก็จะจัดประชุมแล้วก็จะมีห้องห้องประชุมห้องหลายๆอย่างแล้วก็จะมีการจัดแสดงเรื่องราวของศิลปะหลายๆอย่างมื้อหน้าอ้ายสิพาน้องไป
อ๋อ
นะ
เราสามารถเข้าไปได้ด้วยเหรอ
ได้ได้เข้าไปได้ก็จะมีการจัดกิจกรรมเราจะไปชมการแสดงหลายๆอย่างก็จะมีจัดตรงนี้ข้างในอลังการมาก
จริงเหรออุ้ยอยากเข้าอ่ะ
จริง การเดินทางก็ง่ายแสนง่ายฝั่งนั้นก็จะเป็นถนนรัชดาเด้อ ถนนรัชดาตรงไปก็จะเป็นอโศกเด้อโศกจะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส ฝั่งนั้นอโศกจะเป็นห้างเทอร์มินอลเห็นไหมเทอร์มินอลเทอร์มินอล เทอร์มินอล twenty-one อืม
โอ้
แล้วก็จะตรงไปตรงไปได้เด้
ไม่หนูยังอึ้ง ตรงนี้เนี่ยตอนแรกอะ
อึ้งบ่
แม่นตอนแรกอะหนูคิดว่ามันเป็นแค่แบบว่าอ่าเอ่อไว้แบบที่เขาจะแบบให้ไลฟ์ถ่ายรูปเฉยๆนะหนูไม่คิดว่าแบบว่าอ่าจะเป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ตรงเนี้ยที่จริงหนูก็คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเอ่อศูนย์ประชุมแห่งชาติอหย่างแต่อันนี้หนูมาครั้งแรกเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นที่หนูมาก็คือตรงไปตรงสกายวอล์กตอนนั้นนะคะ
อ่ะ เราจะเข้าไปข้างในเราจะไปสวนตรงนั้นน่ะจะเป็นฝั่งของโรงงานยาสูบฝั่งนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ อ
จะเป็นโรงงานยาสูบเก่านะฝั่งนั้นเป็นแนวใดเชื่อแล้วบ่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาไปเรื่อยๆ
ืม ประเทศไทย ใช่ ใช่ไม่หยุดการพัฒนาเลยเนาะ
โอ้ไอ้น้องนุ่นเนี่ยได้ออกไปเที่ยวไสแน่บ่ปกติอยู่แถวใดก่อนเอาปกติอยู่แถวใด
แถวสามย่าน มาแรกๆก็อยู่ที่สุเขาเรียกว่า
สามย่าน
อยู่เอ่มอะไรนะ
ลืมละ
ไออยู่ฝั่งไปทางอันนั้นนะบางนาหะนะบางนาคืออะไรนะ
ทางใด ไบเทค
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฉะเชิงเทรา
เออฉะเชิงเทราเออใช่ฉะเชิ
ฉะเชิงเทรา
แม่จนลืมแบบ
งเทรา
อ๋อ
เออแล้วก็มาอยู่ที่สามย่าน
สามย่านแล้วก็คือไม่ได้ไปไหนวันหยุดก็คือ
ก็คือบ่ได้ไปไสก็คือวันหยุดก็คือแบบอยู่แถวสามย่านนั่นแหละแบบไปเดินเล่นอะไรแถวเนี้ยแถวนั้นไม่ได้ไปแบบออกไปต่างนู่นนี่นั่นออกมาดูนู่นนี่นั่นเลยแบบมาครั้งแรกก็เลยตื่นเต้นหน่อย
เออ เอาอ้ายขอคำหนึ่งนะมองไปว่ามันสุดยอดมากเลยหนึ่งสอง
มันสุดยอดมาก
เออเฮ้ยสุดยอดบ่
<laughs> สุดยอดค่ะ
โอ้โหอันนี้แบบแบบแบบกุลสตรี
กุลสตรี
สำหรับมื้อนี้เนาะเดี๋ยวพอกับน้องก็ดีใจหลายดีใจหลายเด้ได้มีโอกาสโอ้ร่วมกันจักหน่อยสิไปหาหม่องนางเซามีแฮงจักหน่อยสิไปถามน้องนุ่น
อ่า
เป็นคนจังไดมาจังไดมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยจังได
อ่า
เดินทางมาเมืองไทยยากบ่มีไผแนะนำมาและมีคนสนับสนุนบ่หรือมีคนห้ามในการเดินทางไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเดี๋ยวคลิปต่อไปบาวบูจะไปสอบถามน้องนุ่นนะ
อ่า อ่า บอกไว้ก่อนเลยว่า story อ่า story น้องนุ่นเนี่ยก็คือแบบว่าโอ้แบบเป็นคนที่สู้ชีวิตสุดยอดแบบ
โอ้โห อื้อหือ
โอ้โหหนูยังแบบว่าโอ้ยเป็นน้องที่แบบว่า the best มากเลยแบบเออในความที่แบบกตัญญูหาเงินแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ น้ำตาสิไหลว่ะ
รอฟังได้เลยค่ะทุกคน
เอาล่าอายนะล่าอายนะ
อ๋อโอเคจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อันนี้ก็คืออ่าพี่โบมาด้วยความที่บ่ได้นัดเจอกันว่าจะมาถ่ายคลิปอะไรแบบนี้เนาะคิดว่าเออมาเจอแล้วก็ได้มาเห็นแบบโอ้โฮได้มารู้ตรงนี้ด้วยว่าเป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์แล้วตรงนี้ก็เป็นศูนย์เอ่อประชุมแห่งชาติเนาะซึ่งเราไม่เคยมาเหมือนกันแล้วก็บ่เคยรู้จักมาจากทุกคนประเทศไทยสุดยอดมากเลยค่ะนี่จ้ะทุกคนฝากช่องหน่อยนุ่นกำลังจะตั้งช่องใหม่
อืม แมน อ๋อดีดีน้องดีดี
เฮ้ยฝากช่องหน่อย
เออพี่ๆคะหนูฝากช่องหน่อยนะคะชื่อช่องน้องนุ่นสาวลาวค่ะเดี๋ยวรอติดตามหนูหน่อยนะคะ
อ่า
จ้าโอ้ดีใจหลายดีใจหลายยิ้ม
เออ เออ <laughs> ล่าสุดเว้าไปมาม่าสิไห้แล้วเด้ <laughs>
สิให้แล้ววะ เป็นเรื่องเล่าที่ดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้บาวโบเดี๋ยวมาพ้อน้องสาวนี่ตาฮักตาฮักดีทั้งสองคนเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปบาวโบจะไปสอบถามน้องว่าน้องเป็นจังไดมาจังไดเนาะมื้อนี้เตรียมตัวพบกับคลิปอีกคลิปต่อไป เนาะ
โอเคได้เลยค่ะ
โอ้สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่มักคลิปและก็เรื่องราวของบาวโบโซลาเสียงแคลาก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบนะสนับสนุนบาวโบโดยการ
ใช่ก็ดิ
บ่กดข้ามโฆษณาเด้อจ้า
สำหรับคลิปนี้มื้อนี้
<laughs> เออสบายดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบาย
สบายดีพี่น้อง